เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก่อเรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มึงจะไม่หาว่าข้าเอาเปรียบนะเว้ยไอ้หนวด
เฮ้ย อย่าเสียเวลาพูดมากเลย อย่าว่าแต่คนสองคนเลย หมดนี่ใครยังไม่เกี่ยงเลยเว้ยเข้ามา
เฮ้ยจัดการ มาเลย
เทพเว้ย
ยาย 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 ยา แทงที่ยา ตีเขาตีเขา ตบหน้า
เฮ้ย
หรือยังฮะ
อย่าเชื่อนะเว้ย
หยุด
เฮ้ย ไอ้ขำ นายของเรามาช่วยพวกเราแล้วเว้ย พวกเองได้คอขาดแน่ ท่านขุนแผนมาแล้วเว้ย นี่ไงขุนแผนเจ้าเมืองเจ้านายของข้าจะมาช่วยถล่มพวกเองเว้ย
หยุดก่อน
ท่านเจ้าเมืองขอรับ ท่านเจ้าเมืองจะมาช่วยกับผมใช่ไหมขอรับ
หัวหมูเข้ม เจ้าทำเสียขนาดนี้ ยังคิดว่าข้าจะช่วยเจ้าฆ่าและเผาเรือนชาวบ้านอีกหรือ
อันใดนะขอรับ
พันสอน บอกกับหัวหมูไปสิ ว่าข้าราชการที่ทำตัวเหนือกฎหมายจักได้รับโทษเช่นไร
หากไปละเมิดลูกเมียใคร ก็จะได้รับโทษประการนี้ ให้ฟันคอริบเรือน ริบราชบาทเอาตัวลงหญ้าช้าง ให้ทวนด้วยเชือกหนังสิบที ให้ปรับไหมจัตคุณ ให้ปัดไหมทวีคุณ
ท่านเจ้าเมืองขอรับ กระผมหาได้ทำอย่างที่กล่าวหาไม่ขอรับ
ใช่ครับ
แต่มันมายุ่งกับคนรักของข้านะท่านเจ้าเมือง
ข้าได้ถามแม่ลำดวนแล้ว นางบอกแค่มั่นหมายยังไม่ได้แต่งกับเจ้า
แล้วยังไง ถึงยังไม่ได้แต่ง แล้วไอ้ทหารคนนี้มันมีสิทธิ์มาย่ำยีคนรักของข้าหรือ
ข้าถามฝ่ายหญิงแล้ว หมู่เข้มหาได้ทำอย่างที่เจ้ากล่าวไหม
ฉันบอกแล้วว่าเขามาช่วยดุดพิษงูต่างหาก พวกพี่ก็หาเชื่อไม่ กลับไปทำกับเขาจนมันเกิดเรื่องเช่นนี้อย่างไรเล่า
ท่านเจ้าเมืองขอรับ นอกจากมันจัดฟันกับผมแล้ว มันยังใช้เท้าเหยียบหน้าอกเพื่อหยามศักดิ์ศรีของกระผม เพลานั้น กระผมเจ็บเสียยิ่งกว่าโดนตัดคอเสียอีก ท่านเจ้าเมืองขอรับ แต่เพลานี้ กระผมเจ็บเสียยิ่งกว่า เพราะเจ้านายที่กระผมเคารพศรัทธายิ่ง กลับไม่เข้าข้างกับผมเลย
เจ้าบ้าไปแล้วเลยหัวหมู ถึงท่านเจ้าเมืองจะเข้าใจว่าเจ้าแค้นเพียงใด แต่ถึงเจ้าจะแค้น เจ้าก็ไม่สมควรไปทำร้ายประชาชนบริสุทธิ์
เอาล่ะ เรื่องนี้มันเกิดจากความบุ่มบามเลือดร้อนของคนวัยหนุ่มวัยสาว อย่างเจ้าดัดเจ้าผานเจ้าผินเจ้าผัน และลูกน้องของข้าหัวหมูเข้มกับพลขำ เจ้าดัด เจ้าผานเจ้าผินเจ้าผัน ถึงแม้เจ้าไม่ใช่ข้าราชการ แต่เจ้าไปทำร้ายผู้อื่นข้าก็สามารถเอาผิดพวกเจ้าได้
แล้วท่านเจ้าเมืองจะลงโทษแค่ประชาชนหรือ ลูกน้องท่านเล่า
ยังจะไม่ยอมรับอีกหรือ ว่าเจ้าได้กระทำเกินกว่าเหตุเสียแล้ว ข้ามีทางให้พวกเจ้าเลือก ถ้าพวกเจ้าไม่อยากไปรับโทษที่จวนเจ้าเมือง ก็ให้พวกเจ้าไถ่โทษเสียตรงนี้แหละ
ไถ่โทษอย่างไรครับ
เจ้าทำกับผมเข้มยังไง ข้าจะให้เขาทำกับเจ้าอย่างนั้นแหละแต่จะยอมหรือไม่
ยอมเถอะข้าไม่อยากติดคุกที่จวนเจ้าเมือง
ได้ ถ้าท่านเจ้าเมืองต้องการ ข้ายอม
ว่ายังไงหัวหมูเข้ม ข้าตัดสินเช่นนี้เจ้าพอใจหรือไม่ เจ้าแค้นมัน ข้าให้เจ้าได้แก้แค้นในเท่านี้ เจ้าถูกเอาศักดิ์ศรีไป ข้าก็ให้คนที่เอาศักดิ์ศรีของเจ้าไป ให้มันได้ลองเสียดูบ้าง เพื่อให้สาแก่ใจเจ้าไงหมูเข้ม
เอายังไงหัวหมู นี่ท่านเจ้าเมืองเมตตาแล้วนะ หรือจะให้ลงโทษสถานหนักทั้งสองฝ่าย